สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารโคโรโบเรนเจอร์ประจำเดือนธันวาคมนะครับก็แน่นอนนะ Spy Family นะครับเมื่อวานในส่วนของเพจไทยนะครับมาช้าแต่ชัวร์นะครับเพราะว่ามัวแต่ตัดคลิปอยู่นะครับก็ทำข้อมูลวิดีโอ teaser ออกมาแบบหลังสุดเลยนะครับแต่ว่าก็โอเคนะได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับในส่วนของตั๋วอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งนะครับข้อมูลเดี๋ยวรอข้อมูลก่อนเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นข้อมูลของเรนเจอร์กันก่อนนะซึ่งก็มาตามคาดหมดทุกอย่างเลยนะครับซึ่งทางไทยตัดมาสวยงามยามเย็นครับเพราะว่าลงไปเมื่อวานตอน สี่ห้าโมงเลยนะเออนะครับเจ้าอื่นนี่เขามากันตั้งแต่ สิบโมงเช้าแล้วนะครับแต่ว่าก็เห็นข้อมูลนะครับมาทำคลิปในวันนี้นะครับว่าบทสรุปคร่าวๆเบื้องต้นครับของโคโลโบเรนเจอร์ธันวาคม Spy Family นะครับเรนเจอร์นะครับจะเป็นสายอะไรธาตุอะไรความสามารถอะไรเดี๋ยวคลิปนี้มาพูดคุยกันนะครับ อะตูกาชาพรมเลตใครยังจัดอยู่ยังติดค้างยังค้างคาจะการันตีนะครับเพราะว่าน่าจัดเต็มไปหมดเลยนะครับเรนเจอร์เกียร์แพ็คนะครับจะเติมเปิดหรือเติมตุนเป็นโคโลโบนะแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ ไลน์ Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะครับเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆอ่าจากร้านลุงนะครับแพ็คเก้า Max อ่าในตัวโหดไปจัดเลยครับเรนเจอร์จะโหดทันทีนะครับก็รีบทักแชทไปที่ร้านลุงนะครับแจ้งแพ็คระบบที่เติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะโดยเฉพาะใครที่ใช้ Android นะครับเติมตรงนะอ่าก็จะเป็นการเรนเจอร์เรนเจอร์พาร์ทนะครับก็ไปเติมกันได้นะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ส่วนลดพิเศษได้เพิ่มเติมจากเดิมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Ranger อ่ะทางนั้นเป็นเชนซอแมนนะครับเออนะครับมามา LINE Rangers ก่อนแล้วก็ไม่พอไปโผล่เกมน้องนะ Idle Ranger อ่ะสนใจก็ไปจัดกันที่ร้าน Lungyut Channel ขอได้เรนเจอร์เกมให้เต็มใจจากร้าน Lungyut Channel นะครับ มาบทสรุปตัวละครเรนเจอร์ทั้งหมดห้าตัวนะครับคือตอนแรกอ่ะผมว่าก็คงไม่มีอ่าใครคาดเดาหรอกนะครับว่าเจ้าบอลนะก็คือน้องหมานะครับจะมาเป็นตัวละครเรนเจอร์เลยคือตอนแรกสุดผมรู้ข้อมูลจากทางญี่ปุ่นมาแล้วว่ายูริเนี่ยจะเป็นตัวแจกนะครับแต่ว่าจากรูปเนี่ยเฮ้ยผมก็คิดว่าอาเนียรอยนะครับยอเนี่ยมาแน่ๆนะครับส่วน เจ้าบอลนะครับน้องหมาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นป้อมตอนแรกสุดนะคิดว่าน่าจะเป็นป้อมหรืออยู่ใน skill ของอาเนียนะครับปรากฏว่าสุดท้าย ครบเลย <laughs> มันครบเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอาเนียรอยยอนะครับบอลแล้วก็ยูริตัวแจกอ่ะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเรนเจอร์มาครบชนิดที่ว่าไม่ต้องรอดูข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมอะไรเลยนะครับ ส่วนข้อมูลสายและธาตุนะครับคือผมอิงจากของไทยที่เขาเขียนมาเลยครับว่าเขามีหมายเหตุนะครับว่าตัวละครยังอยู่ระหว่างการพัฒนาอาจมีการเปลี่ยนแปลงก่อนอัปเดตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อมูลผมจะพูดคุยมานานมากนะครับมี สอง สาม สี่ ปีนะครับว่าข้อมูลวงในเบื้องหลังเนี่ยบางเรื่องเขาก็ไม่ได้ให้ให้ผมรีบอัปเดตเท่าไหร่เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบนี้ว่าบางทีเนี่ยข้อมูลบอกไปแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอ่าแล้วก็โดนด่าแต่ว่าในยุคสมัยนั้นน่ะผมจะบอกเขาว่าไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวผมรับเอาไว้เองผมก็เลยจะโดนด่าเรื่องนี้เยอะนะแต่สุดท้ายเพื่อนๆก็จะเข้าใจแล้วว่าคือข้อมูลเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าอ่าอย่างโคโรโบเนี่ยเขาก็จะดีลล่วงหน้าเอาไว้ค่อนข้างจะนานนะครับวิดีโอ teaser นี่เขาจะทำให้ลูกค้ามาก่อนว่าแบบเอ้ยมันจะเป็นรูปแบบนี้นู่นนี่นั่นครับฉะนั้นเนี่ยระหว่างทางถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนได้หมดนะนับในอดีตนี่คือเรียกได้ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับในเรื่องของสาย Ranger เนี่ยเราจะไม่รู้อยู่แล้วส่วนใหญ่สาย Ranger เนี่ยเราจะเดาจากตำแหน่งยืนอ่านะครับส่วนธาตุเนี่ยอันนี้คือเราจะเห็นเลยนะครับว่าใน teaser ก็จะเป็นในส่วนของธาตุอะไรซึ่งเปลี่ยนแปลงได้นะตอนที่ผมไปทำ Final Season Attack on Titan นะครับก็มีการสลับเปลี่ยนได้นะครับส่วน skill เนี่ยบางรอบเราเห็นว่าเฮ้ยตัวนี้มีอมตะแต่พอของจริงออกมาเฮ้ยทำไมอมตะไม่มีไปด่าตัวเกมหลายคนเลยนะมีอยู่เหมือนกันนะครับหรือบางรอบมี skill ลำนำเย้ายวนออกมาของจริงไม่มีซะงั้นตอนนั้นอย่างที่บอกนะครับว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในบางรอบเน้นย้ำครับเพราะว่าบางรอบก็ตรงตามนั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีเหมือนกันอย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาการทำวิดีโอ teaser มันนานแค่ไหนมีการขอปรับเปลี่ยนข้อมูลตรงไหนหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยดูข้อมูลตามนี้ก่อนผมจะอ้างอิงจากวิดีโอ teaser นี้นะครับเพราะเผื่อมันจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะครับตามรูปรูปแรกก่อนเลยนะครับก็ป้อมนะครับเป็นอาเนียก็ถือว่าน่ารักแต่ก็เหมือนเดิมตรงนี้มีคนบ่นเยอะนะเผื่อทีมงานไทยมาได้ยินนะครับมีคนบ่นเรื่องป้อมเยอะมากเกินครึ่งที่เขาเติมสาย pass เนี่ยอ่าเรื่องเรื่องของ pass เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนว่าวันแรกนะครับก็จะได้ป้อมเลยอันนี้โอเคเขาปรับให้นะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าเรื่องของการออกแบบเนี่ยยังถือว่าอ่าขออนุญาตใช้คำว่ามักง่ายไปหน่อยนะครับก็อยากให้เปลี่ยนแปลงอ่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เขาจะมองว่าเหมือนเอาแบบเอาหัวมาปักก็ดูง่ายๆแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำให้มันดูอลังการยังไงอ่าอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ใช่ทางสายออกแบบแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยเขาแจ้งมาแบบนี้นะครับอ่าโอเคครับอ่าคู่เทพคู่รองครับคือการวางตำแหน่งต้องแจ้งแบบนี้ก่อนว่าอ่ามันอ้างอิงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บางรอบก็ก็จะเป็นตามนี้บางรอบก็ไม่ได้เป็นตามนี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นส่วนใหญ่แล้วกันนะครับการวางตำแหน่ง Ranger เนี่ยทางฝั่งซ้ายสุดและรองลงมาเนี่ยมักจะเป็นคู่เทพอันนี้ผมเทียบจาก อ่า Chainsaw Man แล้วกันเพราะผมมองว่าหลายๆอย่างเนี่ยเขาจะยึด พื้นฐานจาก Chainsaw Man มาเยอะมากผมว่านะมันจะเป็นโครงสร้างจาก Chainsaw Man มาในหลายๆเรื่องนะครับอันฉะนั้นเนี่ยตัวซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นตัวรอยนะครับแล้วก็อาเนียอ่ะซึ่งนะ Spy Family เนี่ยตัวเด่นตัวนางก็น่าจะเป็นอาเนียเป็นเป็นหลักนะครับที่เป็นตัวจุดขายฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะหลุดจากนี้เพราะว่าอย่างตอน Chainsaw Man เนี่ย อ่าน่าจะเป็นเดนจิกับพาวเวอร์ใช่ไหมที่อยู่ทางฝั่งซ้ายสุดผมก็เลยคิดว่าอ่าลอยกับอาเนียน่าจะเป็นคู่เทพตรงนี้เรียกได้ว่าการพลิกล็อกเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำน่าจะประมาณนี้นะที่จะตำแหน่งนะครับอ่ะส่วนตำแหน่งยืนในส่วนของตัวคู่เทพนะครับตัว อาเนียเนี่ยยืนไกลที่สุดเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูใน คลิปวิดีโอ teaser ของทางญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้เป็น speed เหมือนของไทยเขาจะเป็น speed คูณสองมา Ranger เดินไวทุกตัวเลยนะครับตัวอาเนียเนี่ยจะเดินถือว่ากลางๆไม่ไวแล้วก็ไม่ได้ช้ามากแต่ยืนค่อนข้างจะไกลฉะนั้นเนี่ยผมอ้างอิงในตำแหน่งยืนตรงนี้กับการเคลื่อนที่เนี่ยส่วนใหญ่จะลงล็อกที่สายไหวพริบแบบที่ไม่น่าจะพลิกล็อกนะแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเหมือน power ก็ได้แต่ว่าการเคลื่อนที่ของตัวอาเนียเนี่ยอ่าไม่ได้เคลื่อนที่ไวมากนักฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าอาเนียน่าจะเป็นสายไหวพริบธาตุน้ำยืนค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะส่วนตัวลอยเนี่ยตำแหน่งยืนไกลรองลงมาไอตัวนี้วิ่งปรูดอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ดูท่าตีเนี่ยมีความรวดเร็วในการโจมตีฉะนั้นเนี่ยตัวลอยก็มีโอกาสสูงมากๆที่จะเป็นสายว่องไวแต่ด้วยตำแหน่งยืนนะแล้วก็ความปิดปานนะครับน่าจะเป็นสายว่องไวไฟฉะนั้นเนี่ยถ้าคู่นี้ออกมาเป็นคู่เทพแล้วตรงตามนั้นนะครับไหวพริบน้ำว่องไวไฟเนี่ยก็จะถือว่าเป็นตัวที่ติด meta ได้ไม่ยากเพราะว่า meta นะตอนนี้มันเป็น meta ยืนไกลนะครับ Ranger กองหน้าในลีกสูงเนี่ยใช้ลดน้อยลงมากๆเพราะว่าสร้างกลุ่มกันข้างหลังเนี่ยโหดแบบโหดโคตรเลยนะคือวิ่งเข้าไม่ถึงนะครับวิ่งเข้าไม่ถึงยิ่งมารวมใช้กับตัวกลับไปโอ้ตัวใครตัวมันนะฉะนั้นเนี่ยคู่เทพรอบนี้คิดว่าน่าจะมีโอกาสเก่งได้มากๆนะครับอ่ะส่วนตัวคู่รองครับก็ไล่ตามนี้เลยนะครับก็จะเป็นอ่าคุณแม่ยอนะครับแล้วก็น้องหมาบอลอ่าครับเราเห็นตำแหน่งเนี่ยเขายืนในกลุ่มข้างหน้าแบบเบียดเบียดกันเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคือด้วยธาตุเนี่ยเขาเป็นธาตุไม้ทั้งคู่จะออกเป็นพลังไม้ทั้งคู่ผมว่ามันดู ไกลอยู่แต่ว่าก็เป็นไปได้นะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าอ่าน่าจะเป็นพลังไม้ทั้งคู่ก็ได้หรืออาจจะเป็นพลังหนึ่งว่องไวหนึ่งอ่าเพราะว่าว่องไวที่ยืนเป็นตัวชนเลยเคยมีหลายรอบอยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยตัวคู่รองนะครับตัวคู่รองต้องแจ้งแบบนี้ก่อนโดยเฉพาะในส่วนของสายพลังนะครับอ่าเมื่อวานใน stream ก็ได้ได้พูดไปนะครับว่า อ่าตัวรองเนี่ยมันเก่งได้นะครับแต่ว่ามันจะเก่งได้ประมาณหนึ่งผมก็ยกตัวอย่างเป็นศิวะนะครับอ่ายกตัวอย่างเป็นริวงูจิเคนอ่าศิวะนี่คือคนตนเทพสองใช่ไหมริวงูจิเคนก็คือตอนอ่า โตเกียวดิเวนเจอร์นะครับแล้วก็ดักเน็ตอ่านะครับในโคโนซึบะนะครับแล้วก็อย่างล่าสุดเลยก็คือดิโยคือตัวพวกนี้เนี่ยมันเป็นสายพลังที่แบบว่าเฮ้ยดูดีมากแต่พอเป็นตัวรองปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของอ่า status ที่ถูกปรับลดลงความกว้าง skill นะ cooldown skill อ่าประมาณนี้หรือการโครงการข้าม skill ไม่มีครับปกติหมดเลย cooldown ก็นานนะแล้วก็ความสามารถก็จะได้เป็นความสามารถของตัวรองมันก็เลยเก่งลดลงมันก็เลยใช้เป็นเป็นตัวที่แบบว่าพอใช้งานได้กลางๆอันฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นประมาณนี้เพราะว่าตัวแจกแน่นอนครับเป็นอ่ายูรินะครับว่าไม่ได้สนใจอะไรมากมายซึ่งยูริก็จะเป็น raid boss collabo นะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ความสามารถ hyper นะครับอ่ะตรงนี้ถามมาเยอะมากตอบถามผมผมก็ตอบไม่ได้หรอกนะครับแต่ผมมองว่า collabo เนี้ยถ้ามันจะสอบผ่านต้องเป็น combo สองอย่างนี้เท่านั้นนะครับก็คือหยุดห้าวินาที comeback อ่าหรือเป็นเพิ่มแร่พันธุ์ผมให้ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยเพราะผมไปดูข้อมูลล่าสุดเนี่ย มันก็ดูมีแกะเชื่อมโยงที่อาจจะออกได้ทั้งคู่นะครับเพราะว่าในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเกมก็เทไปที่หยุดห้าค่อนข้างจะเยอะมากนะครับซึ่งของปีนี้หยุดห้ายังไม่มีเลยในความสามารถเก้าดาวก็ยังไม่มีเลยฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเกมมองว่าจะ comeback เลยในปีนี้หรือไปรอ comeback ปีหน้าก็ได้นะถ้า comeback ปีนี้เนี่ยหยุดห้าก็จะกลับมาแต่ถ้าเกิดใช้หยุดห้าปุ๊บมันจะมีการดึง Ranger ตัวเก่าๆกลับมาครับที่จริงๆเนี่ยเขาก็ยังใช้กันอยู่นะอ่าลูเดียสอ่าเมกูมินครับแต่จะใช้ฟิตนะครับอ่าไอเวนตัวนั้นมันก็จะได้เห็นทันทีนึงนะถ้าถ้าผมเปิดได้นะผมก็คงต้องใช้รูเดียสนะครับกับเมกูมิน comeback กลับมาผมบอกแล้วนะครับว่าผมอยากจะเล่นตัวไหนก็เล่นตาม meta เล่นยังไงมันก็จะได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นหยุดห้าอ่าเขาจะมองว่าเฮ้ยมันต้องดึง collabo เก่ามา combo ไม่เอาไหมเพราะว่าเราเป็นค่ายชูเอชาจะเป็น super combo ชูเอชาไหมฉะนั้นเนี่ยมันก็มีแกะเชื่อมโยงตรงที่ว่าเอาเพิ่มแร่พันธุ์ซ้ำไปเลยก็มีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น combo ชูเอชาครับเพิ่มแร่พันธุ์นะอ่าใช้กินทามะครับใช้เซนเซนซอแมนครับใช้ SPYxFAMILY เป็น combo ทางนี้เลยอันนี้ไม่รู้นะเป็นแกะเชื่อมโยงที่ผมคิดเองนะฉะนั้นเนี่ยบอกแล้วว่าถ้าจะให้สอบผ่านต้องสอง combo นี้เป็นหลักในความสามารถ hyper เท่านั้นนะฉะนั้นผมให้เอาไว้ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่ะเพื่อนๆอยากจะเห็นมันเป็นทางไหนนะครับก็คอมเมนต์มาได้ตรงนี้ผมยังไม่รู้ล่วงหน้าเพราะว่ามันดูจาก teaser ไม่ได้นะมันวัดผลไม่ได้เพราะ teaser มาแป๊บเดียวเองวิดีโอ teaser มาสั้นมากไม่สามารถที่จะดูรายละเอียดได้ว่าเฮ้ยศัตรูมี อาการหยุดปล่อยตัวไหมนู่นนี่นั่นอ่าฉะนั้นตรงนี้ต้องไปลุ้นกันแต่ผมคิดว่าต้องเป็นสอง combo นี้แหละไม่งั้นก็จะดู ไม่ได้โหดมากเพราะว่าโดยธรรมชาติของ Ranger ในเดือนธันวาคมเนี่ยมักจะค่อนข้างเก่งมากๆในส่วนของโคโรโบนะครับเพราะว่าเขาต้องการจะให้มันเก่งและคนติดตามแล้วก็ใช้ต่อในปีหน้าเรียกได้ว่าเป็นกุศโลบายนะเพราะว่าไอ้ตัวเก่งจะใช้เดือนเดียวก็กระไรอยู่อ่ะเล่นต่อมกราคมอ่ะกุมภาก็โคโรโบต่อและก็แน่นอนครับดำเนินดำเนินตามต่อไปนะครับที่ซีซั่นสิบสองในปีหน้าซึ่งแพนซีซั่นสองก็ออกมาแบบคร่าวๆแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกุศโลบายว่าเอ้ย Ranger ก็น่าจะเก่งนะครับ อ่ะในส่วนของเกียร์เน้นย้ำอีกครั้งครับเพราะว่าเมื่อวานใน stream ก็คือจะเป็นคำถามเดิมๆหมดเลยนะครับว่าจะเปิดเกียร์ collabo หรือว่าเปิดเกียร์คริสต์มาสนะครับคือเกียร์ collabo เนี่ยเราต้องดูก่อนแล้วว่ามันมีเกียร์ชิ้นไหนที่ ตรงกับ Ranger ของเราที่มีเช่นอัพมืดอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าตัวเกมจะไม่ใช่เป็นคนขี้ yes เขาก็ไม่ไม่น่าจะออกเป็นแสงแล้วแล้วโดยปกติเนี่ยเกียร์แสงมืดเนี่ยมักจะออกมากับ Ranger ที่ออกมาก่อนหน้านี้อ่ะปีนี้มันก็เลยออกเป็นแสงรัวๆเลยสี่รอบเพราะว่าอ่ามาตรงกับอ่าตัวรอนนะครับมามาตรงกับตัวบาวแสงโสมอ่ะซึ่งมันก็มีโจทย์นะครับมีคำตอบนะครับที่มันตรงกันอยู่นะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นเกียร์มืดให้ใส่กับกับปากอันนี้คืออย่างที่บอกถ้าเกมไม่ใช่คนขี้ yes ก็จะไม่พลิกโผแน่นอนนะครับแล้วก็เกียร์ก็จะเป็นแปดดาวตกแต่งธาตุมืดซึ่งเราก็จะเลือกอัพมืดได้นะครับส่วนค่าพิเศษอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาก่อนนะนะสักพักใหญ่ๆว่าจะมีค่าพิเศษซึ่งผมไม่สามารถฟันธงได้ว่าจะเป็นค่าอะไรอาจจะเป็นเจาะมืดก็ได้นะก็คือเกียร์เจาะ skill นั่นเองฉะนั้นเนี่ยรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีหรือไม่มีเอาเป็นว่าพื้นฐานนะครับเป็นอ่าแปดดาวตกแต่งธาตุมืดนะครับแล้วก็อีกสองชิ้นเนี่ยก็ควรจะต้องทำมารองรับกับ Ranger ตัวคู่เทพนะครับฉะนั้นเนี่ยเกียร์แปดดาวก็มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นมืดน้ำและก็ไฟอ่านะ skill บวกก็จะเป็นอ่า support กับป่า support อาร์เนีย support ลอยไม่แน่นะอาจจะแบบว่า cri นานขึ้นอ่าหรือว่า cri กว้างขึ้นเออไม่ใช่ดิ skill บวกมันต้องเป็น skill ที่มีอยู่แล้วนะครับมันต้องเป็นตัวที่มี skill นั้นๆต้องเป็น skill ที่มีอยู่เดิมแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็น อะไรก็ได้กับปากก็คงจะโหดขึ้นไหมอ่ะที่เหลือก็จะเป็นตัวของอันเนียกับรอยอ่ะฉะนั้นเบื้องต้นเป็นประมาณนี้ส่วนคริสต์มาสนั่งทับมือกันยาวๆครับเพราะว่ามันจะมาวันช่วงวันที่ ยี่สิบ ต้นๆนะครับโคโรโบ SPYxFAMILY จะจบวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับอ่านะครับคริสต์มาสก็จะมีเอ่อเวลาอยู่ราวๆหนึ่งสัปดาห์นะครับฉะนั้นเนี่ยน่าจะมาวันที่ ยี่สิบเอ้ยไม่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 ใช่เอ่อคริสต์มาสส่วนใหญ่จะอยู่จนจนจบสามสิบเอ็ดธันวาเลยอ่ะฉะนั้นเนี่ยคริสต์มาสเนี่ยอาจจะมาประมาณอ่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็ได้นะเพราะว่ามันจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับก่อนหมดธันวาคมโคโรโบจะไปก่อนนะครับแล้วก็ เกียร์นะครับในส่วนของเกียร์ในส่วนของ Ranger ที่เป็นตัวบินใหม่นะครับในส่วนของคริสต์มาสเนี่ยจะมาเป็นตัว buff คะแนนวิ่งแล้วก็จะเข้าสู่ Ranger มกราคมไวอยู่เหมือนกันนะอ่าฉะนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงของมันไปเทียบเคียงกับจากปีที่เราดูก็ได้นะครับอาฉะนั้นเนี่ยอ่าของเดือนธันวาคมก็มีอะไรก็รีบทำรีบตัดสินใจหน่อยนะเพราะว่าเวลาก็จะบีบมาค่อนข้างจะไวมากอ่าส่วนนั่งทับมือนะครับเพราะว่าทุกอย่างจากการันตีโคลาโบทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือว่าเกียร์นะครับไม่ว่าคุณจะไปเปิดคริสต์มาสเปิด Ranger ตัวบินนะครับหรือว่าเปิดเกียร์คริสต์มาสเนี่ยมันจะนับเป็นอ่าตู้การันตีโคลาโบทั้งหมดเลยฉะนั้นแบ่งเปิดคำนวณเปิดตามชอบเลยนะครับไปดูย้อนหลังในไลฟ์ย้อนหลังก็ได้นะครับใน live stream ย้อนหลังของช่องผมก็ได้ครับว่าผมแนะนำเอาไว้อะไรยังไงบ้างอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับอย่างที่บอกนะครับว่าคู่เทพอาจจะมีโอกาสพลิกล็อกได้สายและธาตุความสามารถให้เปิดอยากให้เป็นตามไหนนะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้อย่างที่บอกว่าอาจจะพลิกล็อกสักนิดนึงก็ได้หรือพลิกล็อกมโหฬารก็ได้หรืออาจจะแบบว่าตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้จากคลิปวิดีโอ teaser นะครับส่วนความโหดก็อย่างที่บอกนะว่าส่วนใหญ่ธันวาเนี่ยมักจะทำออกมาโหดไม่ต้องมาบอกว่าขายเกียร์ขายคุณนู่นนี่นั่นครับส่วนใหญ่เนี่ยธันวาคมจะทำออกมาค่อนข้างจะเก่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะใช้คำว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในส่วนของโคโรโบธันวามักจะทำออกมาค่อนข้างจะเก่งฉะนั้นเบื้องต้นก็เป็นประมาณนี้อ่ะคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับส่วนอยากจัด Ranger Gear Pack จะเติมเปิดเติมตุนจะการตีอะไรก็ตามแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับถูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกระชาได้เลยนะครับในส่วนของอ่า Ranger Pass การ Ranger พิเศษเราเติมด้วย Android นะก็รีบทักแชทไปที่ร้านลุงครับแจ้งแพ็กระบบที่เติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ส่วนลดพิเศษได้เพิ่มเติมจากเดิมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Ranger อ่านะครับทางนั้นจะเป็นโคลาโบเชนซอแมนก็ไปจัดกันได้ครับขอให้ได้ Ranger Gear Pack ตั้งแต่จากร้าน Lungyut Channel นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ